รีวิวซีรี่ย์จีน Douluo Continent สองพันยี่สิบเอ็ด ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานซีรีส์แนวยุทธภพจากจีนที่เต็มไปด้วยงาน ซี จี คุณภาพ ย้อนกลับไปในอดีตสมัยที่พวกเรายังเป็นเด็กนั้นน่าจะพอจำได้เกี่ยวกับซีรีส์จีนที่ฉายในประเทศไทยตามโทรทัศน์ช่องต่างๆการสร้างซีรีส์แนวยุทธภพในยุคสมัยนั้นที่เทคโนโลยียังไม่เทียบเท่ากับในปัจจุบันจนไม่สามารถสร้างงาน ซี จี ขึ้นมาได้นั้น นับว่าเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะสามารถทำให้เรื่องราวเหนือจินตนาการนั้นออกมาเป็นงานภาพที่มีความสมจริงให้เราได้รับชม ดังนั้นเราจึงจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าซีรีส์แนวยุทธภพในสมัยก่อนนั้นส่วนใหญ่แล้วมักจะเลือกถ่ายในสถานที่จริงหรือไม่ก็สร้างสถานที่ขึ้นมาให้ตรงกับบทมากที่สุดด้วยอุปกรณ์และวัสดุต่างๆที่สามารถจับต้องได้จริง รวมไปถึงเอฟเฟกต์การเหาะเหินเดินอากาศนั้นต่างก็พยายามใช้สลิงให้สมจริงมากที่สุดแต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้อยู่ดีว่านี่คือการใช้สลิงเพราะมันแข็งทื่อจนเกินไป แม้ว่าขณะที่รับชมในวัยเด็กนั้นเราจะไม่ได้รู้สึกว่างานเอฟเฟกต์ทำมือนั้นจะดูขัดหูขัดตาแถมในบางฉากนั้นยังสามารถทำได้ดีจนดูสวยงามอีกด้วยแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเทคโนโลยีได้พัฒนามาจนถึงในปัจจุบันที่งาน ซี จี สามารถเอามาใช้ร่วมกับการถ่ายทำซีรีส์ได้แล้วก็ทำให้งานภาพของซีรีส์ในยุคปัจจุบันนั้นเต็มไปด้วยความสวยงามและความสมจริงมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นซีรีส์ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของงาน ซี จี นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Douluo Continent สองพันยี่สิบเอ็ด ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่สามารถสร้างกระแสฮือฮาได้เป็นอย่างดีเพียงแค่การปล่อยตัวอย่างออกมาเท่านั้น เพราะแต่ละฉากรวมไปถึงเอฟเฟกต์ในการต่อสู้นั้นสามารถทำออกมาได้อย่างสวยงามและน่าสนใจเป็นอย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้นซีรีส์เรื่องนี้ยังได้พระเอกสุดฮอตที่เคยฝากผลงานยอดนิยมอย่างปรมาจารย์ลัทธิมารมารับบทนำอย่างเซียวจ้านอีกด้วย ดังนั้นหากใครที่เคยเป็นแฟนคลับซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารและกลายเป็นแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้เป็นอันขาด เรื่องราวในซีรีส์เรื่อง Douluo Continent สองพันยี่สิบเอ็ด ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเล่าถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่นอนฝันถึงแม่อยู่เป็นประจำ เด็กหนุ่มผู้นี้มีชื่อว่าถังซาน แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ความฝันแต่มันก็สามารถสร้างความสงสัยมากมายให้กับเขาได้เป็นอย่างดีแต่สุดท้ายแล้วเมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็เลือกที่จะลืมความฝันให้หมดไปและทำกิจวัตรประจำวันอย่างที่เคยทำตลอดมา เขานั้นจำเป็นจะต้องดูแลพ่อที่ทำอาชีพเป็นช่างตีเหล็กแต่พ่อผู้นี้ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อได้ดีเท่าไหร่นักเนื่องจากเขาติดสุราหนักมากจนทำให้ลูกชายต้องกลายมาเป็นคนที่ดูแลเขาแทน หลังจากที่ดูแลพ่อเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเดินเข้าป่าไปพร้อมกับคัมภีร์เสวียนเทียนเพื่อฝึกฝนทักษะในคัมภีร์ดังกล่าวนี้เต็มไปด้วยคำสอนมากมายไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาวุธสิ่งของมหัศจรรย์การหลบหนี หรือแม้แต่การฝึกสายตา หากเขาสามารถเรียนรู้ทุกอย่างในคัมภีร์นี้ได้สำเร็จเขานั้นก็จะกลายเป็นคนมากความสามารถที่มีความเก่งกาจและไม่แพ้ใครในยุทธภพ แต่แล้วอุปสรรคก็มาถึงเมื่อในวันหนึ่งที่เขาเดินเข้าป่าเขาก็ต้องพบเข้ากับสัตว์วิญญาณในรูปลักษณ์ของแมงมุมยักษ์มันตรงเข้ามาทำร้ายหมายชีวิตเขาเขาจึงต้องพยายามหนีและเอาชีวิตรอดให้ได้ ด้วยเรื่องที่ยังฝึกวิชาได้ไม่เท่าไหร่ทำให้สุดท้ายนั้นเขาก็ไม่สามารถหนีมันพ้นแต่ด้วยความรู้ที่ศึกษามานั้นก็ทำให้เขาสามารถใช้พลังในการโจมตีจนมันตาบอดได้สำเร็จ ก่อนที่เขานั้นจะได้รับความช่วยเหลือจากมัคทายกที่เดินทางผ่านเข้ามา มัคทายกผู้นี้เห็นว่าเด็กหนุ่มเต็มไปด้วยทักษะในการต่อสู้แม้ว่าจะยังอ่อนฝีมือ เขาจึงได้ชวนให้เด็กหนุ่มนั้นไปเข้าร่วมพิธีปลุกวิญญาณยุทธซึ่งหากปลุกขึ้นมาก็จะสามารถรู้วิญญาณยุทธในตัวเองและสามารถทำให้เรียนรู้ได้ไวมากยิ่งขึ้น และมันก็ทำให้เขาอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับแม่ที่จากไปตั้งแต่ยังเด็กมากยิ่งขึ้นเขาจึงตัดสินใจที่จะปลุกวิญญาณยุทธขึ้นมาเพื่อให้ทราบถึงเรื่องราวทั้งหมดแม้ว่าผู้เป็นพ่อจะห้ามปรามก็ตาม สุดท้ายเขาก็สามารถปลุกวิญญาณยุทธได้สำเร็จและหญ้าเงินครามก็ปรากฏขึ้นมาบนมือขวาส่วนมือซ้ายของเขานั้นเกิดปฏิกิริยาที่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร เพราะปกติแล้วทุกคนนั้นต่างก็มีวิญญาณเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เขานำเอาเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไปเล่าให้ผู้เป็นพ่อฟัง พ่อของเขาจึงได้เปิดวิญญาณยุทธในมือซ้ายจนออกมาเป็นค้อนเฮ้าเทียน ซึ่งเป็นอาวุธที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดในโลก ทำให้เขารู้ว่าพ่อของตนเองนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ช่างตีเหล็กธรรมดาทั่วไป และถึงแม้ว่าเขาจะถามเกี่ยวกับแม่มากแค่ไหนพ่อก็ยังไม่มีคำตอบให้เขาอยู่ดี แต่อย่างไรก็ตามเขาจะได้ทราบเรื่องราวของแม่ก็ต่อเมื่อเขานั้นสามารถเป็นวิญญาณจารย์ที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดได้สำเร็จเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปสามารถติดตามรับชมได้ในซีรีส์ Douluo Continent สองพันยี่สิบเอ็ด ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเป็นซีรีส์ที่มีความโดดเด่นด้านการทำงาน ซี จี ที่สามารถทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมีความสมจริงและสวยงามเป็นอย่างมาก มิเพียงเท่านั้นยังพัฒนาในแต่ละตอนให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยเรียกว่างานภาพนั้นสามารถทำออกมาได้ไม่แพ้กับเวอร์ชั่นอนิเมะเลยแม้แต่น้อย มิเพียงเท่านั้นทางผู้จัดยังได้มีการปรับเนื้อเรื่องให้มีความกระชับมากยิ่งขึ้นเนื่องจากฉบับนวนิยายนั้นค่อนข้างยาวทำให้จำเป็นจะต้องตัดเนื้อหาบางส่วนที่ไม่สำคัญออกไป แต่อย่างไรก็ตามเมื่อรับชมแล้วยังคงสามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี สำหรับแฟนอนิเมะอยากบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่าให้ลืมอนิเมะไปให้หมดแล้วจะมีความสุขกับกระต่ายน้อยถังซานแต่สำหรับชาวติ่งแล้วแล้วก็คุณจะมีความสุขกับเมนของคุณอย่างเต็มพิกัดเพราะการกลับมาทักทายแฟนๆ ในบทนำของเซียวจ้านครั้งนี้คุ้มค่าสมการรอคอยจริงๆ หลังจากโบกมือลาจากปรมาจารย์ลัทธิมารแต่ความดังเป็นพลุแตกจากผลงานเรื่องนี้ก็ยังดึงแฟนๆให้วนเวียนอยู่ในกูซูชนิดที่ไม่อยากจะหาทางออกต่อให้มีผลงานอื่นๆมาให้ชมกันแก้คิดถึง ก็ยังไม่สาแก่ใจแฟนคลับเท่าไหร่นักรอแล้วรออีกผลงานที่พระเอกของเราจะรับบทนำก็ไม่ประกาศออกอากาศกันสักทีจนในที่สุดก็มาแล้วเขามาแล้วกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน Douluo Continent ในแบบฉบับคนแสดง live action เท้าความกันสักนิดสำหรับแฟนๆที่เริ่มดูเป็นครั้งแรกว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเป็นนิยายบนเว็บยอดนิยมของจีนใช้ชื่อว่าโดลูโอแดลูก่อนที่จะดัดแปลงมาเป็นอนิเมะจีนในชื่อโซแลนจนโด่งดังสนุกสนาน แฟนๆติดหนึบรวมทั้งผู้รีวิวด้วยที่ติดฉบับอนิเมะจนแกะไม่ออกจนมาเป็นเวอร์ชั่นซีรีส์ Douluo Continent ที่แฟนๆของเซียวจ้านต่างรอคอยซึ่งการดัดแปลงมาเป็นเวอร์ชั่นซีรีส์ในครั้งนี้ ทำขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับความเป็นซีรีส์และจะเน้นไปที่การเดินทางของถังซานและเพื่อนของเขาก็เป็นแก๊งเจ็ดประหลาดแห่งสื่อหลายเคอนั่นแหละซึ่งในซีรีส์จะใช้ชื่อว่าสื่อหลานเคอ ถังซานเวอร์ชั่นนี้เปิดฉากมาเขาก็คือเด็กหนุ่มลูกชายช่างตีเหล็กกันเลยไม่มีการเล่นย้อนอดีตระเบิดเสื้อผ้าโดดหน้าผาฆ่าตัวตายอะไรนั่นไม่มีวัยเด็กผมสั้นจมูกแหลม แต่เป็นถังซานในวัยรุ่นที่ไม่สามารถเดาได้ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ คือไม่ใช่เด็กแบบอนิเมะแน่ๆ แต่ก็ยังไม่ใช่วัยผู้ใหญ่ที่สุขุม เพราะฉะนั้นแล้วการล้างสมองจากเวอร์ชั่นอนิเมะออกไปซะให้หมดจด จะเป็นการดีที่สุดในการรับชม เพราะเป็นการเล่าเรื่องใหม่ของถังซานในโลกนี้ ที่ซ่อนปมของอดีตเอาไว้อีกบานตะไทย มีปมมากมายให้ฉุกคิดว่าซีรีส์จะดำเนินไปในทิศทางไหนกันแน่ กับฉากเปิดที่ถังซานนอนหลับและฝัน มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกให้ตื่น บอกให้เขาไปตามหาความลับที่อยู่ลึกที่สุดในหัวใจ ตื่นแล้วจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเจ้านะ ตื่นเถิดถังซานเสียงในฝันบอกว่างี้ตื่นมาปุ๊บพระเอกของเราน้ำตาไหล และสลักสัญลักษณ์บางอย่างไว้บนเตียง ภาพในส่วนนี้ฉายให้เห็นชัดๆเลยว่านี่ไม่ใช่การฝันครั้งแรก เพราะสัญลักษณ์มีเต็มเตียงเลยจนขี้เกียจจะนับพยายามอยากจะรู้ก็ไม่รู้อีกว่าคืออะไรเพราะถังซานนางรู้อยู่คนเดียว ซีรีส์ยืนยันกับเราอีกว่า ถังซานเวอร์ชั่นนี้ไม่เหมือนอนิเมะนะคุณ เพราะเขาไม่สามารถจำเรื่องราวในอดีตชาติได้เลย ยืนยันอีกครั้งได้จากการเดินไปบอกพ่อว่า ป้าข้าฝันเหมือนเดิมอีกแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรกันแน่ และสิ่งยืนยันสิ่งที่สามก็คือความเก่งกาจและฉลาดของถังซานที่มีอยู่ ไม่ได้เกิดจากความทรงจำจากอดีตชาติ แต่เพราะการฝึกฝนของพ่อที่ไม่ใช่ตาแก่ขี้เมาหัวราน้ำไปวันๆทำตัวขี้แพ้หมดอะไรตายอยากแบบในอนิเมะ พ่อเวอร์ชั่นนี้เป็นพ่อที่ควรเป็นพ่อเอามากๆหนำซ้ำถังซานยังได้อ่านคัมภีร์เสวียนเทียนที่พ่อย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าให้ใครรู้เรื่องคัมภีร์เสวียนเทียนเป็นอันขาด